อย่างที่ทราบกันว่า ทางภาคบริษัทเขามีการขยายเข้ามาในพื้นที่ แล้วก็มาสร้างเครือข่ายที่เป็นเล้าเกษตรกร ก็ค่อนข้างเยอะ ก็ทำให้เกษตรกรรายย่อยนี่ก็ ล้มหายตายจากกันไป ด้วยสาเหตุอันหนึ่ง แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็ด้วยภาวะราคาหรือภาวะต้นทุนที่มัน ไปไม่ได้เกษตรกรก็ส่วนหนึ่งก็จะเลิกเลี้ยงกันไปเนาะ แล้ว <coughs> ก็จะเหลือเฉพาะ เกษตรกรรายย่อยบางส่วน แล้วก็เกษตรกรรายกลางๆ ถึงฟาร์มขนาดใหญ่ นะ ก็จะมีหลงเหลืออยู่ ซึ่งสัดส่วนของ เกษตรกรรายย่อยก็จะสัดส่วนก็จะลดน้อยลงกว่าเมื่อ หลายปีที่ผ่านมานะ แต่ว่าสัดส่วนที่มันเป็นตัวเลขนี่ก็ไม่แน่ใจเรื่องสัดส่วนของตัวเลขนะครับ เกษตรกรอย่างที่เรียนตั้งแต่เบื้องต้นว่า ด้วยต้นทุนการผลิตที่เขาค่อนข้างเสียเปรียบอยู่แล้วนะ เขาก็ กับภาวะโลก เขาก็จะกลับมาได้ยากนะด้วยต้นทุนที่แพงแล้วก็ การเรื่องสายพันธุ์บ้างเรื่อง ต้นทุนเนาะแล้วก็เรื่อง สายป่านที่เขา ค่อนข้างจะน้อยเขาก็จะอยู่ในอาชีพนี้ได้ยาก แล้วก็โดยภาพรวมแล้วเนี่ยอย่าง บริษัทเองที่เขามาส่งเสริมหรือว่าภาคฟาร์มใหญ่ๆที่เขาขยาย มันก็ครอบคลุมไปในหลายๆพื้นที่ แล้วก็ในส่วนของ ปลายทางที่ว่ามีช็อปหมูช็อปอะไรมาขายในราคาที่ค่อนข้างถูก จากโรงเชือดโรงอะไรที่ทันสมัยกว่าเนี่ย มันทำให้ เขียงที่อยู่ในตลาดเองเนี่ย ที่เขาจะซื้อหมูตัวจากทางภาคเกษตรกรรายย่อยเนี่ย ก็จะส่วนนั้นก็จะ หดหายไปด้วยนะแล้วก็ส่วนหนึ่งของเขียงที่เขาเคยซื้อหมูเป็นตัวๆเพื่อที่จะไปชำแหละเนี่ยเขาก็ ไปซื้อหมูชิ้นส่วนมาขายแกมๆไปกับไอ้หมูตัวที่เขาซื้อมาซึ่งปริมาณหมูตัวที่เขาใช้ก็จะลดน้อยลงซึ่งมันก็กระทบ กับเกษตรกรที่ขายหมูเป็นตัวๆไปโดยอัตโนมัติ คือในส่วนของเราที่คิดว่าเราจะทำได้ก็น่าจะต้องมีการพูดคุยกับสมาชิกที่พอจะไปต่อด้วยกันได้เนี่ยให้มีการรวมตัวกันเพื่อที่จะ รักษาส่วนที่เป็นอาชีพของเรา ให้มันไปให้มันถึงที่สุดแล้วเนาะแล้วจะไปได้ถึงไหนมันก็ต้อง ดูสถานการณ์ข้างหน้าอีกทีหนึ่งว่า เราจะไปต่อกันได้ยังไงแล้วกลยุทธ์ที่จะทำเนี่ย ก็จะเอาแบบไหนแต่ว่าสิ่งที่มันควรจะต้อง ทำโดย เร่งด่วนก็คือว่าจะต้องรวบรวม สมาชิกของเรานี่ให้มันมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะให้มีความเข้มแข็งเวลาพูดคุยอะไรกันเนี่ยหรือว่าเวลา จะเสนออะไรต่ออะไรเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักในการที่เราจะไป ขอ นี่ขอนู่นขอนั่นอะไรเนี่ยครับ